สวัสดีค่ะ ให้ไพ่เล่าเรื่องคุณนะคะ ไม่ตั้งหัวข้อนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะพยากรณ์จากไพ่ที่เปิดขึ้นมา ว่าไพ่บอกเรื่องอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เป็น random เข้ามาฟังเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ไพ่จะคุมเนื้อหาอยู่ประมาณ เดือนถึง 3 เดือนเลยนะคะ อัศวินถ้วยค่ะ ไพ่ใบนี้อาจจะมองชัยชนะความสำเร็จได้ ถ้าคุณไปแข่งขันอะไรนะคะ แข่งกีฬา แข่งด้านงานแสดงเดินแบบ หรือด้านดนตรีอันไหนก็ได้นะคะ คุณจะได้รับชัยชนะความสำเร็จค่ะ พลังงานโอ้โห ราชินีดาบนะคะ คุณเป็นคนที่คนอื่นให้การยอมรับ ให้เกียรติ มีความน่าเชื่อถือนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถอย่างมากๆเลยนะคะ แล้วก็พลังงานเจ็ดดาบเนี่ยเป็นคนรู้จักพลิกแพลงเรื่องราวต่างๆได้ดี แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งมากเลยค่ะ ไพ่แปดถ้วยนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะกำลังเดินทางไปไหนสักแห่งได้นะคะ ไพ่เดินทางขึ้นสองใบ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ไปดูงานต่างประเทศก็ได้นะคะ อีกใบค่ะ ไพ่สองดาบนะคะ ไพ่สองดาบอาจจะเป็นข้อมูลข่าวสารนะคะ ที่ท่านกำลังคอนแทคอยู่กับใครบางคนนะคะ ถ้าเป็นความรักก็เหมือนกับมันยังไม่ได้มีความชัดเจน แต่ก็ยังคุยกันอยู่นะคะ ก็คือเหมือนการศึกษาดูใจกันไปก่อนก็ได้ ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะ เพราะว่าไพ่สี่ดาบ โทษทีค่ะ สี่เหรียญเนี่ย ประตูมันปิดอยู่อ่ะ ก็เลยยังไม่ได้เปิดใจ แต่มีความรู้สึกพึงพอใจในโปรไฟล์ ในนิสัยใจคอ ในบุคลิกนะคะ จะมีความประทับใจกันอยู่นะคะ มีโอกาสจะนัดเจอกันนะคะ เนี่ย นัดเจอกันละ มีโอกาสนัดเจอกัน และมีโอกาสที่จะประทับใจในกันและกันนะคะ ไพ่ The Magician ขึ้นมา โอ้โห แปดเหรียญ เรื่องเงินและผลประโยชน์ค่ะ โอเค ความรักอาจารย์มองพอใจกันแล้วศึกษากันค่อนข้างใช้เวลาอยู่ แต่ไพ่นี้จะเด่นในเรื่องของเงินนะคะ ตัวท่านเนี่ยนะคะ อาจจะใช่งานเนี่ย ท่านอาจจะมองว่างานตัวนี้เราจะ success ประสบความสำเร็จได้ไหม งานตัวนี้จะได้รับความนิยม จะได้ยอดปัง ได้ออเดอร์ ได้เงินผลประโยชน์เยอะไหม อันนี้ปังมากเลยค่ะนะคะ สี่ไม้เท้าจะมีคนแบบมาสั่งซื้อสินค้า มียอดเข้ามาเยอะ ไม่ว่าท่านจะขายออนไลน์หรือขายหน้าร้านก็ตามนะคะ แปดเหรียญเนี่ย เพราะตัวท่านอะ มีความสามารถหลายอย่างทำอะไรได้หลายๆอย่างจนคนเนี่ยเขาแบบ แค่เห็นสินค้าหรือ เอกลักษณ์ของท่านแบรนด์ของท่าน นะคะลูกค้าก็เชื่อถือแล้ว นะคะแบรนด์นี้ก็มีประโยชน์นะถ้าเราสร้างมันมาเนาะ จนคนยอมรับนั่นแหละค่ะไพ่พลังงาน5ดาบคือการเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ Empress นะคะท่านจะร่ำรวย ท่านจะ ได้รับการยอมรับนะคะไพ่ Empress ถ้าทำธุรกิจธุรกิจจะเติบโตนะคะ ขยับขยายไพ่5ถ้วย กับไพ่10ดาบนะอาจจะมีเรื่องราวที่ท่านต้องระวังเหมือนกันนะเนี่ยนะคะไพ่จะขึ้นเตือนนะคะ ขึ้นเตือนในเรื่องของเอกสารข้อมูลห้ามค้ำประกันใครจะเดือดร้อนนะคะเลี่ยงได้เลี่ยงไปเลย นะคะไพ่จะขึ้นเตือนแบบนี้ ขอพลังงานไพ่เพิ่มนะคะว่ามีเรื่องอะไรอีกนะคะ The Hangman การรอคอย แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วค่ะ The Hermit ท่านจะมองทางออกได้แล้วค่ะ8ไม้สามารถที่จะเดินหน้า สร้างอนาคต ที่ยิ่งใหญ่ได้นะคะ ไพ่7เหรียญเงินทรัพย์ โอ้โหความสำเร็จอยู่ในมือค่ะราชินีไม้ นะคะใครก็ตามที่กำลังคิด จะทำธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรอยู่เนี่ยนะคะถามว่าท่านทำได้ไหม ท่านทำได้นะ ท่านจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านจะทำ เพราะท่านได้ศึกษามาพอสมควรไม่ใช่อยู่ๆมาเปิดโดยที่ไม่มีความรู้ ท่าน ศึกษารายละเอียดไปเรียนรู้อันนี้รู้ลึกรู้จริงพอเรามีความสามารถเนี่ยนะคะเรามั่นใจตัวเองแล้วเราทำอะไรมันก็เหมือนกับมันจะราบรื่นพลังงานดีๆมันก็จะเข้ามาหาตัวท่านได้อย่างแน่นอนนะคะ อันนี้ก็ถ้าถือว่าเป็นดวงท่านก็กดยอมรับไลค์แชร์ไปได้เลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ